รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้ว่าเขาหมดใจ เราต้องรู้ถอนใจออกมาเชียบ สวัสดีครับ พบกับรถตู้ VIP รอง 289 นะครับ วันนี้มานำเสนอเจ้ารถตู้นิสสันเออร์แวนนะครับ คันนี้ได้เป็นปี 17 เลยนะครับ 17.18 นะครับ เครื่องยนต์ 2005 นะครับ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋ามาอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เรียกว่าเดิมบางนางบวชเลยทีเดียวนะครับ นี่เพิ่งล้างนะครับ เข้าใหม่ ดูห้องเครื่องสกอนเบิ้งห้องเครื่องสกอนพี่น้อง FC เครื่องยนต์ดีเซลครับผม ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาเบาๆสบายกระเป๋ามาอีกแล้ว มานำเสนอบนจอทีวี FC เลยทีเดียวนะครับ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ นี่ครับ มีทีวีนะครับ ได้ผ้าม่านแล้วนะครับ ราคาแค่ 320,000 กับ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ฟังไม่ผิดนะครับ FC นะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาช้ารอคันหน้าเหมือนเดิมนะครับนิสสันมาเรื่อยๆนะครับ ไม่มีมาบ่อยนะครับสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับลองเอาคันนี้ไปตัดสินใจดู เอาไปตัดสินใจเบิ้งครับ สนใจโทรเลยครับ 0813982928 นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับผม นี่ สามารถแอดไลน์มาดูรูปรถเพิ่มเติมพูดโทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ไม่สะดวกเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นี่ครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เราไม่อยากบอกว่ารถของเราดีนะครับ อยากให้ลองมาขับลองมาขี่และท่านจะติดใจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย